สวัสดีครับ Saranrom Coin FC นะครับก็คลิปนี้มาแกะกล่องสักหน่อยนะครับเป็นเหรียญที่สั่งซื้อมาจากแม่ค้าในกลุ่มซื้อขายนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับทำเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็ จะแกะกล่องจะ เช็คของนะครับถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานสักนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะเหรียญนะครับซื้อขายออนไลน์ซื้อสิ่งของนะครับก็ถ่ายคลิปไว้สักนิดนึงนะครับเผื่อว่าของที่เราได้มามันไม่ตรงปกนะครับเราจะได้มีหลักฐานในการเคลมนะครับอันนี้เป็นเหรียญแล้วก็ น่าจะเป็นเหรียญอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า คลิปนี้ได้เหรียญอะไรบ้างนะครับเป็นเหรียญย่อยๆนะครับเป็นเหรียญที่มีการลงขายกันในกลุ่มนะครับแล้วก็ผมก็เป็นพ่อค้าเช่นเดียวกันนะครับซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปนะครับเดี๋ยววางแบบนี้ก็ได้นะครับเป็น background ใหม่ๆนะครับ <laughs> ก็มาดูกันเลยนะครับ ใครที่มีเหรียญอยากจะขาย ถ่ายรูปชัดๆส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น อันนี้ไม่ได้ส่งมาขายนะครับเป็นเหรียญที่ผมซื้อมาจากแม่ค้าในกลุ่มนะครับในกลุ่มซื้อขาย มาดูว่าได้อะไรกันบ้างนะครับเป็นย่อยๆนะครับ อันนี้ได้เหรียญ3รอบนะครับ เนี่ยนะครับได้มา2เหรียญนะครับอันนี้ไม่แพงนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะครับ นี่ได้มา2เหรียญนะครับแล้วก็ได้เหรียญปัญจภาคีมานะครับชุดนี้5เหรียญนะครับ1 2 3 4 5นะครับก็เป็นเหรียญ หลักสิบหลักร้อยนะครับที่ซื้อมานะครับซื้อมาเพื่อที่จะส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับ อันนี้เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เหรียญเนื้อเงินนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษา6รอบนะครับ5 ธันวาคม 2542นะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับก็สวยดีนะครับเห็นพี่เขาลงขายราคาไม่สูงนะครับหลักร้อยก็ซื้อมาเพื่อที่จะส่งต่อให้กับนักสะสมนะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาแกะกล่องเช็คของบันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ รายการรับซื้อหลักๆผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับก็สามารถดูคลิปหน้าเพจได้นะครับทั้งคลิปสั้นคลิปยาวหรือว่ารับชมทางช่อง YouTube ก็ได้นะครับไม่ต้องทำใบรับประกันใครที่มีเหรียญแบบในคลิปแบบที่ผมประกาศรับซื้อส่งรูปชัดๆมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับผมจะทยอยตอบกลับรับซื้อจริงไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ